มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
โอ้กรีด
กรีดกราดเหมือนกับ
กรีดกราดมากเลยเหมือนดาราเลยดู
ดาราเลยครับ
ฮือฮาตำหนักแตก เอาขอเสียงกรีดอีกรอบหน่อยเร็ว ขอเสียงกรีดอีกรอบหน่อยเร็ว สุดยอดเลยครับแม่ๆที่มาเลย ครับตอนนี้อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อาจารย์นอตตี้มาถึงแล้วนะครับเสียงกรี๊ดสนั่น
สวัสดี
ตำหนักแทบแตกเลยนะครับ
สวัสดี
จัดไปครับแม่ๆครับ
ครูหลอดเสียงคำขยับข่าวครับ อยู่ที่
นี่ครับก๊อกก๊อกนิวครับด้านหลังก็เป็นยูทูบเบอร์หลายๆช่องครับ
กับอาจารย์น็อตตี้พารวย อาจารย์น็อตตี้พารวยวันนี้พี่น้องครับตำหนักแทบแตกแล้ว
ที่มาตามติดอาจารย์นอตตี้อยู่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ
ดูบรรยากาศสิครับไม่ว่าด้านไหนก็
นี่ โน่นครับคนเยอะมากครับ
เต็มไปหมดเลยครับนี่โอ้วันนี้
นี่ครับ
รวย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 กันทุกคนเลย
เดี๋ยวอาจารย์ก็ออกมานะครับเรามาลุ้นๆด้วยกันนะครับ
รวยทุกคนโอ้ดูทางอันนี้โอ้
อ่ามาแล้วมาแล้วอ่า
อามาแล้วครับมาดูต่อ ครับอาจารย์น็อตมาแล้วใส่เสื้อขาว
อ่ามาแล้ว
รวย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 
รวยรวยรวย
ครับ อ่าดูครับเอาลุ้นนะครับ หลายพี่น้องหลายหลายหลาย ตั้งขากล้องไม่นิดนึงนะพี่น้องเนาะขออนุญาตโอ้ บ่ตรง
ปรับมุมกล้องก่อนนะครับ
มุมกล้องยังไม่ได้ครับ
อ่า
หามุมกล้องกันพี่น้อง หามุมกล้องกันเด้อ เดี๋ยวตั้งกล้องให้ตรงๆนะครับจะได้ดู
โอ
อ้าวถูก้เลขถูกเลข
มีแต่คนถูกเลขครับ
อ้าว อาจารย์น็อต
อ่าไม่ถูกไม่มา <laughs> ไม่ถูก
อาจารย์น็อตถามว่าถูกเลขบอถูกเลขบอ
ถูกทุกงวด
อ่ามีแต่คนถูกทั้งนั้นเลย
มีคนถูกทุกงวดครับ
สวัสดีอีกรอบนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีรอบนะครับ อาจารย์น็อตตี้วันนี้ชุดขาวครับ ชุดขาว
<laughs> มุกมุกมุก
เออ มาหอดกับมีมุกเลยนะครับ
<laughs>
ข้างหลังเสียงเสียงชัดเจนป่ะครับ ชัดอยู่เนาะครับเนาะเพราะว่ามือว่านห้องคักหลายอันเมื่อย
ดูใกล้ๆนะครับ
อันเอาเบสลงก่อน กะ สวัสดีทุกคนมื้อนี้ก็อาจจะมาสายนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เมื่อยครับบริพักเลยมือว่านรับแขกฮอดสามทุ่มบ่ นะครับเพราะว่าลูกน้องกลับเป็นเมื่อละเพิ่นก็มาจอดแหมแม่อาจารย์อยู่ผู้เดียวพอดีมันเอาแล้วบัดนี้ก็ได้เปิดให้ลูกศิษย์คือเก่าเนี่ยถึงยามมื้อคืนก็ย่านเฮ้ยแม่นบ่แม่นเขาสิมาเก็บบ่เนี่ย
อืม
เนาะครับกะ ถือเลขมีโชคมีลาภกันอยู่เนาะครับเนาะ กะอย่างที่บอกแหละครับหลายคนมานี่บางคนก็คือยังแม่ทางนั้นเพิ่นเอาหัวหมูมาถวายถวายนั่นหรือว่ายังนั่นเพิ่นถือหลายครับเพิ่นมาอยู่ตลอดแต่ว่าหลายคนก็เคยมาแล้วผู้ลางคนก็มาเทื่อแรกนะครับ เลขเฮาคือยังบอกมันขัดคน ปู่คัดคนคืออย่างงวดวันที่หนึ่งเนี่ยผมเนี่ยบักศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เขาเห็นเนี่ยเออตอนนี้มีฉายาใหม่เด้อาจารย์น็อตศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่จำได้ทั่วประเทศเลย นะเพราะว่างวดที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยผมให้พวกเขาเนาะ ก่อนหน้านั้นผมให้เขามาแปดงวดแล้ววันที่หนึ่งพฤศจิกาเลขเขากลับหลุด หลุดแล้วคนด่าผมทั่วประเทศเออบักศูนย์พ่อมึงบอกเห็นหรอเออศูนย์แมงบอกยังไงอาจารย์นอนหัวขี่พะนะเออ ลูกศิษย์ก็ว่าจังสั่นบุเงินออก นะครับ ปูผมก็เลยบอกว่าปูขาดคนเพราะว่าคนที่ภาษาท่างวดนั้นเข้ามาหลาย ปดีสิบหกพฤศจิกาเลขเขาก็กลับมาเขาเลขศูนย์แต่ว่าเจาะว่าแต่แต่เลขถูกเขาผ่านกลับหัวเออคนก็มาได้อีกบ้านพ่อพากลับหัวเหรอพะนะเออ ก็ได้มาบัดนี้ผมเลยบอกปูว่างวดหนึ่งท่านว่าเนี่ยซุ่มที่บ่เสือบ่สาธานี่มันหนีไปแล้ว อ่าขันซุ่มบ่เสือบ่สาธามาสื่อน้ำนี่เฮาดวงอุดตัวก็เลยบอกปูว่าสร้างปาฏิหาริย์ แล้วก็เฮ็ดให้เขาเห็นอย่าให้ลบคำข้อละหาให้เขาเศร้าดาผมเนี่ยปูบ่เหลือตนผมบอกคนด่าผมทั่วประเทศงวดนี้ไอ้ล่างออกเก้าหนึ่งเด้อ เพราะว่าเลขสูตรก็ได้เก้าหนึ่งเลขทูบก็ได้หนึ่งเก้าบ้านเลขที่ก็หนึ่งเก้าฝันเห็นหมูซื้อกุ้งกับบักกุ้งเน่าเก้าหนึ่งนะครับเออผมก็จะว่าอยู่ทุกคลิปว่าถ้าเลขเขาสิไปน้ำหาบักกุ้งอืมเป็นหมูใต้อนุบาล กะน้ำหามาแล้วเอาเงินใส่มือมันหาพันมันยังงงอยู่มึงให้กูยังขอบคุณดิมึงให้เลขกูสนอกเอากูให้ยังวะอ่าจังสินะครับ บัดที่นี่ อ่ามือผมไล่สดลางวดเมื่อกี้ผมบอกแล้วปูขาดคนละผมมีความผมไม่ได้กดดันเลยผมมั่นใจแล้วผมก็นิ่งคือจังว่าล่ะเลขมันมีเข่ามีหลุดครับอาจจะเข่าก็ได้หลุดก็ได้ผมมีไผหูว่าออกตัวยังเขาก็ใส่สติวิจารณญาณเราเด้อบัดที่นี่เมื่อผมไล่สดตาผู้ใดได้เบิ่งผมจะบอกว่าอาจารย์ชอบสุดในชีวิตก็คือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า มีการซ้อมออกก่อนเด้เก้าหนึ่งล่างเฮ้ยพะนะอ่าในคลิปนะครับอ่าซ้อมก่อนบัดที่รีมือมาลุ่นผมก็นั่งเฉยๆผมก็ไปกอดเอิร์กปูแล้วก็บอกกับปูว่าข้าเจ้าเหลือตูนข่อย เจ้าต้องให้เลขเขามาถ้าว่ามาอีกงวดนี้เว้ยบ่เข้าสำนักได้ผมวางที่มันสิอยากอายคนถือดาวว่าแม่นหมาอ่ะก็เลยบอกว่าปูเอาล่างก่อนเด้ออย่าเพิ่งเอาบนงวดไหนก็ให้ผมรุ่นตะบนเขาก็เสียวนะครับ บัดที่นี่ก็เลยบอกปูว่าขอล่างเก้าหนึ่งเลยบ่เดี๋ยวสิมอบหอกอนันตเศรษฐ์ให้ หอกอนันตเศรษฐ์นี่คือผมฝันก่อนหน้านั้นว่าฝันว่าพญาครุฑนี่ไล่ฆ่าผมในฝันนั่นก็คือเจ้ามือเขาไปบ่นครุฑเพื่อที่จะมาจับหน้ากินผมก็เลยแล่นไปหาปู่องค์ดำแล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมมอบหอกอนันตเศรษฐ์ให้แต่ปู่องค์ดำก็เลยลบชนะคือพระเจ้าไปบ่นพระเจ้าบ่ได้เบิ่งประวัติประวัตินาคตระกูลอ่าปู่องค์ดำนี่เราลบชนะอยู่แล้วครับแน่เนี่ย ผมก็เลย บอกปู่ว่าถ้าได้เข่าปู่อยากได้หอกผมก็สิถวายให้ล่าสุดผมก็โอนมาจำแล้วก็สิถวายหอกให้ปู่แล้วก็วันเสาร์ที่เก้า นะครับเวลาบ่ายสามโมงผู้ใดว่างก็ไม่แห่แก้บนน้ำกันเด้อผมจะแก้บนให้ปู่เป็นคณะก่อนยางๆมาตะหน้าร้านกาแฟมาร้านจอดรถซ้ำนี่ล่ะเพื่อแก้บนให้ปู่นะครับเด้อผู้ใดว่างก็จังมานะครับเพราะว่างก็เบิ่งอยู่หน้าจอโทรศัพท์เต้นอยู่เฮียนหมดเด้อร้อยเต้นอยู่ในครัวพุ่นล่ะ จะให้ลูกให้เต้าให้ผัวเห็นได้เขาสิว่าเป็นบ้าได้เขา ถ้าขนาด
แก้บน
ยังบอกอาจารย์เจิมนาภาออนไลน์ผู้ละคนจับยุ่งสิอืมอืม นะครับอยู่เงี้ยนะครับก็ นั่งอยู่นี่ผู้ถือเลขกับพี่ผู้มาถือกระไรผมเดี๋ยวเบิ่งอยู่เนี่ยเออผู้มาถือคือหยังไว้งวดนี้ไม่ได้ซื้อฮะนั่น อืมงวดนี้ตัดออกงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ซื้อว่าสั่นเนี่ยผู้ลังคนนะครับนั่นแหละอยู่ที่ดวงนะครับเนาะทุกอย่างอยู่ที่ดวง แล้วกางวด มื้อนี้มาแล้วคือเจ้าแรกในประเทศไทยเลยที่จะได้เลขถูกผม มื้อนี้นะ โอ้คนลุกเองอาสาธุเอาเด้อ เมื่อวานคนหลายก็มีแต่เพิ่นไม่ได้เลขถูกเพราะว่าผมแค่ได้จุดเมื่อคืนผมมาจุดสามทุ่มแต่งวดนี้มันแปลกๆเลขมันขึ้นแล้วตัวเก่า มันแปลกเด้นะกะเลขชุดเน้นผมซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะมาหลักก็จะมีเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านี่ผมก็ยังให้ตัวเก่าอีกมันหัวก็ออกเก้าเจ็ดได้บางก่อนน่ะแม่นบ่ ก็จะมีเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งสามตัวมีเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่งชอบสุดตอนนี้ก็ยัง อ่าโฟกัสไปที่เจ็ดหกกับเจ็ดหนึ่งแต่ตำแหน่งที่มันออกทุกงวดทุกครั้งเลยก็คือตำแหน่งที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดได้ได้ยินบ่ล่ะ ถ้าลอตเตอรี่หาไม่ได้เลยครับตอนนี้ฮะ